กรอกใส่ขวดนะครับ
อ๋อโอเคไปดูเลย
ครับเดี๋ยวเชิญชม
ค่ะ
เมื่อเราแยกตัวผู้ตัวเมียเสร็จเราก็เอาตัวผู้มาใส่กรอกใส่ขวดแบบนี้แบบที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ขวดละ 1ตัว
อ๋อ ขวดละหนึ่งตัว
ครับผม
น้ำสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ
ครับ
คืออะไรคะ
ก็เราใส่ยาแก้อักเสบลงไปครับแก้อักเสบ
ยาแก้อักเสบ
ครับของที่เรากินก็ได้ที่เรากินเองก็ได้แก้อักเสบที่เรากินหรือมันมียาปลาโดยเฉพาะก็มี
ยาแก้อักเสบปลา
ครับแก้อักเสบปลา
เพื่ออะไรคะ
เพื่อกันปลาช้ำปลาเจ็บปลาป่วยอะไรได้หมดเลย บางทีเวลาเราคัดเนี่ย
อืม
มันไปโดนสวิงโดนอะไรเข้าเนี่ยมันก็จะช้ำจากเสบเหมือนเราป้องกันไว้ก่อน
ก็คือเหมือน รักษาโรคไปในตัว
ครับ ครับผม
อ๋อ
เมื่อ
แล้ว ค่ะ
เราเข้าขวดเสร็จเราก็เลี้ยงไปประมาณ3วัน
3 วัน
3วันเราก็มาเปลี่ยนน้ำครับถ่ายเทน้ำ
เปลี่ยนน้ำอ๋อเปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่ง
เปลี่ยนน้ำแล้ว เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าเราเลี้ยงไป3วันเราก็จะเปลี่ยนน้ำเที่ยวหนึ่ง
3 วันครั้ง
3วันต่อ1ครั้ง
จนกว่าที่จะขาย
จนกว่าจะจับได้ครับผม
อืม ระยะเวลาการขายก็อย่างที่พี่บอกว่า 45 วัน
ครับ45วันถึง60 วันครับ
ลักษณะขวดนี่
ครับผม
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะคะทำไม
เพื่อเวลาเราถ่ายเทน้ำเอาน้ำเก่าออกเราก็เอาที่อัดอะที่เอาน้ำใหม่เราจะใส่ไปแล้วก็มันจะไปดันน้ำเก่าออกช่องนี้
อ่าฮะ อ๋อ อันนี้คือเวลาเราเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำ
ครับเปลี่ยนน้ำถ่ายเทน้ำออก
อืม แล้ว
เราจะทำให้เราเลี้ยงได้จำนวนมากขึ้น
ค่ะ เลี้ยงได้จำนวนมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะก็คือ
ครับผม ประหยัดเวลาลดเวลาในการถ่ายเทน้ำ
ล่นเวลาอ่า อ้าวแล้วอย่างนี้เมื่อก่อนล่ะคะเมื่อก่อนทำไง
เมื่อก่อนมันเป็นขวดเต็มมันไม่มีรอยไม่มีตัดเราต้องยกขึ้น ทีละแถวนะครับแล้วก็ฟ้ามลงมันจะมีไม้ถ่าย
อ่า ค่ะอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือไม้ถ่ายน้ำตอนก่อนครับที่เรายังไม่ได้ตัดขวดออก
อุ๊ยฝุ่นเยอะมากเลยนะคะเนี่ยแสดงว่านานมาก
ครับไม่ได้ใช้โอ้ ครับนานมากเลยไม่ได้ใช้มาหลายปีครับ
อ๋ออ่ะวิธีการทำยังไงคะเนี่ย
ก็เมื่อก่อนเนี้ยเราขวดเราเป็นแบบนี้ที่เราไม่ได้ตัดมันจะเป็นรูปแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใส่เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเราต้องยกใส่เนี่ย
อ๋อยก
ยกทีละแถวครับ
ยก โอ้โห
เสร็จเราก็ปิดฝา
ค่ะ
ปิดฝาเสร็จเราก็เทน้ำทิ้ง
อย่างนี้เลย
ครับปลาก็อยู่ข้างในเนี่ยครับปลาไม่ออกเสร็จเราก็ ยกเข้าที่
ค่ะ เป็น step step เลย
ครับ เราก็ทีละแถวละแถวครับ
อ๋อ
มันใช้เวลานานนะครับ
เทเทอย่างนี้จนหมดเลยแล้วค่อยมาใส่น้ำ
จนหมดนะครับแล้วก็กรอกน้ำไล่กันไป ก็จะมีคนกรอกน้ำอีกคนช่วย
อ๋อ แต่ถ้าทำอย่างนี้อย่างตอนนี้ก็คือคนเดียวได้เลย
อย่างนี้ คนเดียวทำสบายครับผม
โอ้อันนี้คือคิดค้นเอง
ก็คิดกันมาเรื่อยๆครับก็คือในกลุ่มปลากัดเนี่ยก็คิดกันมาแล้วก็ทำกันต่อๆกันมา
อืมนี่คือภูมิปัญญา
ครับผม
ภูมิปัญญาชาวบ้านเลย
ครับก็เดี๋ยวนี้ก็ตัดกันทั้งหมดนะครับไม่มีใครไม่ตัดแล้วขวด
อ๋อโอเค เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆแล้วอย่างการให้อาหารมันนะคะ
ก็เดี๋ยวพาไปชมการให้อาหาร
ให้อาหารอีกที
ครับ
ไปเลย
นี่ครับด้านใน ครับเดี๋ยวดูวิธีการให้อาหารปลาครับ
เนาะค่ะ อันนี้คือวิธีการให้อาหาร
คือวิธีการให้อาหารปลาครับ วันละหนึ่งเวลาครับ เราจะส่วนมากเราจะให้กันตอนเช้าเลี้ยงกันตอนเช้าครับ
หยอดอย่างนี้เลย
ครับผมหยอดอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้าก็หยอดทีละขวดละขวดนะครับ
อันนี้คือเป็นอะไรคะเนี่ยอาหาร
ก็มี ลูกน้ำ ลูกไหล
ค่ะ
ถ้าเกิดปลาเล็กประมาณ เข้าขวดตั้งแต่วันแรกยันประมาณ30วัน1 เดือนเนี่ยเราก็ให้กินลูกไหล
อืม
ผสมไข่ ปลาเล็กเราก็ใส่ไข่น้อยหน่อยเวลาใหญ่ขึ้นเราก็เพิ่มปริมาณไข่ขึ้น
อ
เพราะปลามันืก็กินเยอะขึ้น
ม ค่ะ
เมื่อประมาณสัก30วันขึ้นไปเนี่ยเราก็จะให้กินลูกน้ำเพื่อ
ให้กินลูกน้ำ
สีมันจะได้สวย
อ๋อลูกน้ำนี่ทำให้สีของปลาสวย
ทำให้สีสวย ครับผมสีสวยตัวสมบูรณ์ไข่ทำให้อ้วน
อืม
ไข่จะทำให้ปลาอ้วนแต่ลูกน้ำเนี่ยจะทำให้สีเพื่อสีสันในตัวปลาจะสวย
อ๋อ อันนี้ต้องหยอดเยอะไหมคะจำนวนลูกไรอะไรเงี้ยเยอะไหม
ก็10,000เนี่ย ประมาณลูกไหลเราก็ใช้ประมาณ3 โล 10,000 ตัวเนี่ย
หมื่นขวดนี่คือลูกไรแค่
10,000 ขวด10,000 ตัวเนี่ยครับ ประมาณ3 โล 3 กิโลครับ
3 โล แล้วก็มาผสมมาหยอด
แล้วก็มาผสมกับไข่ตุ๋นนะที่เราตุ๋นไว้
อืม หมดจากตรงนี้แล้วเรา ขั้นตอนต่อไปคือ
ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการจับ
วิธีการจับ
ครับเมื่อเราเลี้ยงเนี่ยประมาณ 45-60 วันแล้วเราก็จะจับจะขายแล้ว
ไปดู
จะขายได้แล้ว
อืมนี่เดี๋ยวเราจะได้ดู ตัวที่
ขั้นตอนการจับเขาจับยังไง
อ่า
อะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ นี่เดี๋ยวเราแวบ
เดี๋ยวเราก็เทใส่ตะกร้าที่เราเตรียมไว้
เทอย่างนี้เลยเหรอคะพี่
ครับผมเทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อนี่ ก็คือจะมีทุกสีเลย
ครับผม
รวมๆกัน
ครับรวมๆกัน
อืม อันนี้คือ
นี่คือปลาขนาดที่ตลาดต้องการครับผมขนาดที่ตลาดต้องการ
ขนาดที่ จะขาย
จับทิ้งเป็นหมื่นนะครับ
อืม
เป็นหมื่นตัว
เป็นหมื่นตัว
ครับก็แล้วแต่เยอะน้อยบางทีเรามี 20,000 มันก็เท่ากับ 60,000
หลังอันนี้คือพอได้อย่างนี้แล้ว
เราเทแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ที่ คนจับนู่นนะ เมื่อเราเทมาแล้วเราก็
อ่า
มา นะครับจับ
อันนี้ค่ะ
นี่ครับ
พอได้ปลาแล้ว
ครับ
แล้วก็
จะเอาหลอดจับตักใส่หลอดหลอดละ1 ตัว
หลอดละหนึ่งตัว
ครับหลอดหรือกระบอกที่เขาเรียกกันนะครับ หลอดละ1 ตัว จับเสร็จแล้วก็ใส่หลังใส่หลังนู้น
แพ็ค ใส่ลังใส่ลัง อันนี้คือเวลาเขามารับแต่ละครั้งนี่ ทีละเยอะไหมคะหรือว่าแล้วแต่จำนวนของเรา
ก็ แล้วแต่จำนวนของปลาของเรา
อ๋อคือมีเท่าไหร่เอาหมดเลย
ครับมีเท่าไหร่ก็จับหมดครับ
แล้วอย่างนี้สีไหนที่ขายดีคะ
สีที่ขายดีทุกสีครับมันอยู่เป็นบางช่วงครับบางช่วงก็สีน้ำเงิน
อืม
บางช่วงก็เขียวแดงอะไรเงี้ย
ค่ะและตอนนี้เสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างแล้วปลากัดจีนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเตรียมส่ง
ครับ ครับพร้อมจะส่งออกต่างประเทศ
ค่ะก็วันนี้นะคะคมชัดลึกฝึกอาชีพต้องขอบพระคุณพี่สุภาพแล้วก็พี่บุญเรืองมากนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ และนี่แหละค่ะหมู่บ้านปลากัดจีนค่ะที่ตำบลหนองปากโลงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมที่สร้างรายได้นะคะให้กับชุมชนนะคะได้ถึงปีละประมาณ60ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมคะว่าการเป็นมืออาชีพง่ายนิดเดียวค่ะพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการคมชัดลึกฝึกอาชีพรายการที่ทำให้คุณเป็นมืออาชีพค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและ
ชุมชนหมู่บ้านปลากัดจีน
ชุมชนหมู่บ้านปลากัดจีนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ คมชัดลึก
ฝึกอาชีพเฮ้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเบลและกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์กันเช่นเคยนะคะ กับ Nation มอบรัก Random Act of Kindness กิจกรรมที่มอบโชค มอบความสุขให้กับผู้อ่านและประชาชนทั่วไป ได้กินฟรีช็อปฟรีกันแบบง่ายๆ ที่ Nation มอบให้จากใจค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมออกจากกรุงเทพมาสักหน่อยค่ะ มาอยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อมาชื่นชมกับบรรยากาศสุดเขียวชอุ่มนะคะ กันที่ร้านอร่อยณอุทัยค่ะ และอีกสักครู่นะคะ เราก็จะไปตามหาผู้โชคดีกันค่ะ ขอเป็นโต๊ะนี้ละกันค่ะ มาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังอยู่กับกิจกรรม Nation มอบรักค่ะ งงใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์ค่ะ ขอนั่งคุยด้วยสักครู่ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ มาพูดคุยกันนิดนึงนะคะ คุณอะไรคะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
คุณเฟิร์นวันนี้มาทานกับใครเอ่ย
มากับเพื่อนร่วมงานค่ะ
ค่ะ เอาละตอนนี้นะคะ น่าจะทานกันอิ่มแล้วล่ะ สั่งเช็คบิลไปหรือยังคะ
สั่งไปแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้
อ๋อ ยังไม่ได้บิลใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวเบนเร่งให้เลยนะคะอ่ะขอบิลด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะคนสวยอ่ะน้องเฟิร์นรับบิลหน่อย ลองเปิดดูซิว่าข้างในนะคะ เขียนว่าอะไรค่ะ
มื้อนี้เนชั่นจ่ายให้ด้วยรักค่ะ
เอาตบมือหน่อยค่ะ โชว์คุณผู้ชมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้เนชั่นจ่ายให้ด้วยรักค่ะ ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ทานไปทั้งหมดไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ เราจ่ายให้ค่ะ ปกติแล้วนะคะ น้องเฟิร์นมีโอกาสได้ติดตามสื่อสิ่งพิมพ์ในเครือของเนชั่นกรุ๊ปบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็ ซื้อหนังสือการ์ตูนของเนชั่นมาอ่าน
อ๋อ แสดงว่าเป็นคอการ์ตูนนะ
ค่ะ
มีเรื่องไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม
มีโดเรมอนค่ะ
อ๋อ พี่ก็ชอบเหมือนกันนะเรื่องนี้ พลาดไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งบ้างดีกว่าค่ะ คุณพี่ค่ะ ติดตามสื่อสิ่งพิมพ์อะไรในของเครือเนชั่นบ้าง
ค่ะคมชัดลึกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นการอ่านข่าวทั่วไป
ค่ะ อัปเดตทุกวันเลยเนาะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะ น้องเฟิร์นค่ะ มีสิทธิ์โทรหาคนที่น้องเฟิร์นรัก แล้วก็คิดถึงมากที่สุดตอนนี้ 1 สาย 1 เบอร์ เพื่อมารับ voucher ทานฟรีที่นี่ไปเลยอีก 1 มื้อค่ะ สนใจรับสิทธิ์ไหมคะ
รับค่ะ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ คิดไว้หรือยังคะว่าจะโทรหาใคร
แล้วจะโทรหาคุณแม่ค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆ
โอเคค่ะ ฮัลโหลมิเหรอ เนี่ยพอมากินข้าวที่ร้านอร่อยนะอุทัยอ่ะเขาให้ gift voucher อ่ะเนี่ยเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเดี๋ยวพามิมากินนะมากินด้วยกันนะ โอเคค่ะ ค่ะวันนี้มากินข้าวกับเพื่อนร่วมงานก็อร่อยแถมยังได้รับมอบโชคจากเนชั่นมอบรักให้อีกค่ะแล้วก็แถมยังส่งต่อให้คุณแม่ได้อีกก็ขอขอบคุณ The Nation มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณทางเนชั่นนะครับที่มอบโครงการดีๆ ให้กับทางร้านอร่อยณอุทัยนะฮะที่จัดโครงการที่คืนกำไรให้กับลูกค้า ซึ่งทางเราก็ มีความสนใจและปลื้มมากและตื่นเต้นที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะฮะ
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารร้านอร่อยนะอุทัยนะคะ ผู้โชคดีของเราทุกท่านด้วยค่ะ ที่ให้เกียรติร่วมสนุกกับกิจกรรมเนชั่นมอบรักค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ ถ้าอยากโชคดีแบบนี้บ้าง สามารถอัปเดตติดตามรายละเอียดของเราได้นะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ค่ะ ไม่แน่นะคะ ผู้โชคดีกรุ๊ปต่อไปอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอลาไปพร้อม ๆ กันด้วยรอยยิ้มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย